เอ
คำว่าเอกา
เออเอ กอ อากาเอกาเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ต่อมาอาโป
อ อาอา โอ
อาโปลูกอาโป
โอโปโป
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อมานะคะคำว่ากอแก
กอ สระกอ
สระอค่ะ กอ
อ กอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อหรอกกอกอไก่อะกอกอแก
อ กอไก่ กอเก
อ่าใช่ค่ะ
กอ อกอ แอ กอแกกอแกเสร็จแล้วค่ะ
ต่อมานะคะ ปีจอค่ะ ปีจอ
ปอ อีปี จอ อจอปีจอเสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะ